เพลงนี้เจ๋งเนอะ เฮ้ย ฉันเอาน้ำมาฝาก อะไรเนี่ย ขัดจังหวะฉันเหรอ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอเพิ่งแย่งหนุ่มคนนั้นไปจากฉัน เอาน้ำมาฝากเหรอ ฮะ ดูปลาหมึกนี่สิ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ โอเค ฉันต้องใช้ดินเหนียวสำหรับแต่งหน้า ทุบให้แบนแล้วก็พันรอบนิ้วโป้ง บีบมันรอบๆนิ้วเพื่อทำให้มันแหลม แล้วก็ทำให้มันโค้งงอ โอเค ดูดีเชียวล่ะ ทีนี้ต้องเพิ่มวงกลมเล็กๆนี้เข้าไป ฉันจะติดตามความยาวของนิ้ว น่าจะพอแล้วล่ะ ทีนี้ก็ทาสีได้ ฉันจะใช้แปรงนี้ทาสีม่วงลงไป ทีนี้มันก็ดูเข้ากันได้กับสีผิวของฉัน เจ๋งไปเลย ฉันจะทำให้ครบทุกนิ้ว yes น่าทึ่งสุดๆ เอาล่ะ ถึงเวลาเคลื่อนไหวตามที่วางแผนไว้แล้ว อยู่นั่นไง ยังน่าระรื่นกันอยู่เลยสินะ โอ้ ดูเหมือนเขาจะไปแล้ว โอกาสมาแล้วล่ะ ต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว ใครเอ่ย <laughs> มือสัตว์ประหลาด มือสัตว์ประหลาด ฮะ เธอไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ เธอต้องรีบไป แต่ฉันไม่รีบนะ
ฉันตื่นเต้นกับปาร์ตี้ฮาโลวีนนี่เหมือนกันแฮะ ทาดา ฉันมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวสิ มีใครเห็นฉันบ้างไหม มีใครไหม โอ้ไม่มีใครสนใจฉันเลย โหเธอโผล่มาจากไหนเนี่ย
ดูเหมือนเธอจะต้องใช้ปืนกาวคู่ใจของฉันนะ
ว้าวเธอพูดถูกขอบคุณมากเลย โอ้เข้าไปแล้ว เอาเถอะฉันมีกระดาษที่มีลวดลายแผ่นนี้ไว้แล้วฉันจะเขียนไปตามลายด้วยกาวร้อนสีนี้ที่ฉันเลือกสีดำก็เพราะนี่เป็นวันฮาโลวีน ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้เพราะกาวจะออกนอกเส้นนิดๆนี่ไงฉันลอกลายเสร็จแล้วและระหว่างที่กาวยังไม่แห้งฉันจะติดไข่มุกลงไป แห้งแล้วฉันหยิบมันขึ้นมาได้ โอเคฉันมีผ้าคลุมสวยๆแบบนี้ด้วยฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับหูของฉัน ฉันจะติดเทปผ้าไว้ด้านบนและปิดปลายนิดหน่อยทาดามันดูเหมือนหูแหลมๆของเอลฟ์เลยและต่อจากนั้นลวดลายที่ฉันตกแต่งไว้ ดูสิมันเป็นหน้ากากที่ perfect แน่อยู่แล้ว
โว้วดูเธอสิ ว้าวชุดของเธอสวยมากเลยฉันชอบมาก
เอาปืนกาวของเธอขึ้นไปขอบใจนะ
โอ้ไม่เป็นไร น่าจะนะ
ฉันนึกว่าเราไม่มีทางจะได้ออกมาตัวเป็นๆแล้วสิดีเจคนนั้นเจ๋งเป็นบ้าฉันยังเหงื่อหยดอยู่เลย ไปนั่งกันหน่อยเถอะ ได้ไปกัน ปีนี้ดีกว่าที่ผ่านมาเยอะเลย ฉันนั่งลงไปบนอะไรน่ะ เธอเห็นอะไรไหม แค่พิซซ่าชิ้นยักษ์น่ะ ชีสก็เลยติดแหมะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม โอเค ฉันหยิบออกให้ แต่มันทิ้งรอยเปื้อนสกปรกสุดๆไว้ด้วยนะ อะไรนะ ซอสเต็มเลย เห็นไหม ไม่อยากเชื่อเลย ฉันจะไม่มีทางลุกจากม้านั่งนี้ไปไหนแล้ว โอ้ว่ายไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าตาฉันมองไม่ผิด นี่ดูจะเข้าท่าอยู่นะ เดี๋ยวมานะ มาเร็ว เชื่อฉันให้ฉันลองเถอะนะ มานี่เร็ว เธอไม่ชอบหรอ เธอเหมือนออกมาจากโลกสายไหมเลย สวยหวานไปเลยว่าไหม ว้าว ออกไปเดินโชว์กันเถอะ วู้ฮู้
ได้เวลาแต่งหน้าใหม่แล้ว ฉันต้องใช้เครื่องสำอางสีขาวและสีดำแน่นอน ฉันจะเริ่มที่สีขาว จากนั้นลงสีดำตามไป สองสีนี้ผสมกันจะได้สีเทาสวยๆ ทาให้ทั่วทั้งหน้าเลยนะ ทาบนริมฝีปากด้วย จากนั้นก็ทาตามไรผม และเพราะชุด ฉันต้องทาลงมาถึงกระดูกไหปลาร้า ได้เวลาดินสอสีดำแล้ว ฉันจะเริ่มจากการลากเส้นบนริมฝีปาก จากนั้นก็ลงสีปากด้วยสีดำ แล้ววาดทรงคิ้วด้วย ดีนะ ที่ตอนนี้คิ้วสีดำเข้าพอดี ลงสีดำที่เปลือกตาสักหน่อย เพราะใส่คอนแทคเลนส์สีขาวก็จะยิ่งสะดุดตา แต่งหน้าเสร็จได้เวลาสำหรับชุดแล้ว วิกกับหมวกโบเลอร์นี่เข้ากันจริงๆ
ดูดีเลย ไปกับผมนะครับคุณผู้หญิง
ปาร์ตี้นี้เยี่ยมไปเลย ฮาโลวีนเจ๋งที่สุด ฉันชอบการแต่งตัวจัง
หา นั่นมันอะไรนะ นั่นใช่คนตัวขาวดำหรือเปล่า <laughs> ตลกชะมัด ดูเธอสิ โอ้ เธอมองมาทางฉันแล้ว ดูหน้าขนลุกเหมือนกันแฮะ
โอ้จะเป็นยังไงบ้างนะ
มงกุฎฉัน โอ้ ตอนนี้ฉันมีหมวกแล้วเหรอ เอาไรนะ่ะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่ธรรมดาแฮะ เธอทำอะไรเขาน่ะ
โอ้พระเจ้า ดูฉันสิ เฮ้ยดูพวกที่เหลือทางนั้นสิ ลงมือกันเลย
ไปไปไปออกไปจากที่นี่กัน และสำหรับลุคนี้ให้วาดเส้นแบบนี้บนหน้าอกคุณ และสำหรับส่วนผสมให้นำชามผสมกาวลาเทกมา เทใส่ลงไปนิดหน่อย ตามด้วยกระดาษทิชชู่ แล้วผสมให้เข้ากัน ใช้ไม้ป้ายส่วนผสม ใช้ไม้ทาไปรอบๆแบบนี้ จากนั้นก็ใช้แปรงแต้มครีมรองพื้น แล้วเกลี่ยให้สีกลมกลืนกับสีผิวคุณ ใช้สีเพ้นร่างกายสีแดง ทาลงไปตรงส่วนนี้บนหน้าอกคุณ โดยทาให้แน่ใจว่าหนาพอ แล้วใช้สีน้ำตาล ค่อยๆแต้มลงไปแบบนี้ และเกลี่ยสีเล็กน้อย จากนั้นใช้สีดำ ทาลงบนลำคอแบบนี้ ทาให้ทั่วและเสมอกันดีนะ แล้วอย่าลืมทาหลังใบหูด้วยล่ะ เห็นเจ้านี่ไหม ติดลงไปตรงนี้เลย จากนั้นก็ใช้เลือดปลอมมาตกแต่ง โดยเติมลงไปตามแนวแบบนี้ แล้วก็รอบๆชิ้นส่วนนี้ด้วย ว้าว ดูสยองสุดๆไปเลยไหมล่ะ
ให้ตายสิฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเรื่องนี้จะน่ากลัวขนาดนี้ มีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้านะโอ้ไม่นะฉันต้องตายแน่ๆนั่นอะไรนะ
ช่วยด้วยโทมัส
โคลอี
ช่วยด้วย เฮ้ย ได้ผลกว่าที่คิดแฮะ
ดูท่ากำลังคุยกันสนุกเชียว
ไงพวก
นี่เรากำลังคุยกันอยู่นะ
อะไรของพวกเขาเนี่ย
โทษนะ
ไม่สนกันเลย หวังว่าจะชอบดาบไลท์เซเบอร์ของฉันนะขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน หรือเปล่าทำไมไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลย อ๋อรู้แล้ว ดึงดินน้ำมันกินได้มาชิ้นเล็กๆแล้วกลิ้งให้เป็นลูกบอลกลมๆใส่ลงไปในถาดน้ำแข็ง ใส่ลงไปให้ครบทุกช่องแล้วพักไว้ก่อนจากนั้นนำเจลาตินมา เทน้ำใส่ลงไป และทำเหมือนกันกับอีกชามหนึ่ง หยดสีผสมอาหารใส่ลงไป คนให้เข้ากัน แล้วนำไปเข้าไมโครเวฟ อบประมาณ1 นาที ขั้นตอนต่อไปยังจำถาดน้ำแข็งนั้นได้ไหม ตักสีฟ้าใส่ลงไป 2-3 ช้อน ใช่ ใส่ให้ครบทุกช่องเลย จากนั้นก็ตามด้วยสีขาว เทลงไปให้เต็มเลยนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วนำไปเข้าตู้เย็น เมื่อเสร็จแล้วมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ เห็นไหม พร้อมกับไปลุยในปาร์ตี้แล้วล่ะ ลูกตาหน่อยไหมทุกคน ดูเหมือนจะเป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยนะ อุ๊ปส์ ตาของฉันหลุดออกมาอีกแล้ว เจ็บจังเลย
มันร่วงลงไปในแก้วนายแน่
กูอยากจะอ้วก
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย ไหนเอามาสิ แม่แค่อมเล่นเนาะ
คนบ้าอะไรจะเล่นแบบนี้เนี่ย
นายนี่มันเพี้ยนสุดๆไปเลย ฉันก็รู้นะว่าเป็นฮาโลวีน แต่แหวะ